คุณชักกี้คะ
เนี่ยเจ
อยู่ไหนวะ
อหน้าหมอคนนี้ประมาณ10 กว่ารอบแล้วเนี่ย
ใครอ่ะ
โชคดีนะคะ
JK ชัวร์
อะไรโชคดีนะ
โชคดีนะคะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
พี่เบลไปหน้าบ้านปะ
ไปดิปะ
ไปปะไปดิปะพี่ละไปปะพี่ละ
ไปไม่ลากันเลยเหรอ
อย่าไปอย่าไป
เออ เออก็นี่ค่ะ
หูเสียงโคตรน่ารักอะ
สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจ
โชค
บอสผมถามบอสผมถาม
ให้สู้ๆค่ะ หนูยืนอยู่ตรงนี้
โอเค โชคดีนะครับ
ฮะทำไมจะแทงหนูเหรอ
ไม่ก็โชคดีนะครับไง
หนูถามจริงจำหนูไม่ได้เหรอ
จำได้ครับขอให้โชคดีนะครับ
เออ
เขาคุยกับใครอ่ะ
เชอหนูเชอโอเค โอเคละอืม โทรศัพท์มีไว้รับสายบ้างนะคะไม่ใช่มีไว้คันหูอย่างเดียว
ชื่ออะไรอ่ะเราอ่ะ
ทำไมเขาปรับวงกระซิบคุยกับบอสอะ
เราชื่ออะไรเนี่ย
หนูเชื่อฝ่าใจค่ะคุณชาเก้
อ๋อ
พี่ชายเขาเป็นอะไรคุยคนเดียวนะ
บอสคุยคนเดียวนั่นน่ะ
ต้องบอกนะคะว่าหนูชื่ออะไรอ่ะ ฮึ
เฮ้ยคนนี้ชื่อ เป็นคนสนิทโกชื่อท้องฟ้า
เอ๊ะเดี๋ยวผมมาผมไปดูบ้านแป๊บ
จากไว้
ฮะ ไม่น่าใช่ แต่งตัวคุ้นๆสีผมคุ้น
คนทุกอย่าง
ๆคีระ
เอ่อ
ฮะว่าไงพี่
กลับบ้านปะ
เพื่อนรวมบ้านเหรอ
เหี้ย
โอเคงั้นก็กลับบ้านดิ
ขอเงินหน่อยล้านหนึ่งมีปะยิ้มก่อน
โห
โอ้โห
อันนึงเหรอ
ขอซะเยอะเลย
เออ
ขอแล้วหนูได้อะไรอ่ะ ถ้าหนูให้หนูได้อะไรอ่ะ
ไม่เอาละ ขอเฉย
เอาเขาไปแล้ว
เขาเป็นอะไรวะที่คุกอะไรอ่ะ
น่าจะติดคุกมั้งครับ
อืม